ไปเรียก
ก็มาต่อข้อ 2นะครับ
พ่อ เมื่อกี้ อันนี้
เกี่ยวกับโจทย์นะครับ เราก็วาดรูปกันก่อนเลย
เท่าไหร่ 20
D คือ
แท้งน้ำรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ
เท่าไหร่
L คือ15หรือ25
L 25มึงแยกศูนย์กับย้ายก่อน
มันไม่มีโจทย์ให้ดูเลยไม่รู้
ก็ว่าสิ
ไม่ต้องแล้วเพราะว่า
เรียกกับเราเลย เราว่า
1 9 0
เติมมอง
นี้เป็น12นะครับ อันนี้เป็น 20 ก็แทนค่าครับ A เท่ากับ W คูณ L 12 คูณกับ 20 นะครับ จะเป็น 240 M กำลัง 2 ก็ V เท่ากับ A คูณ H ได้เป็น
อะไรเก่งมาก
1920 เท่ากับ240 คูณ H ก็เราก็จะย้าย H มาฝั่งนี้ แล้วเอา 19 ไปหารกับ 240 ตัด 0 ตัด 0 ก็เท่ากับ 8 เมตรนะครับ ต่อไป เป็นข้อ 3 นะครับก็เป็น
เอา
10 6 8 นะครับ A เท่ากับ W คูณ L 6 คูณ 8 เท่ากับ 48 ตารางฟุต นี่เป็น V เท่ากับ A คูณ H เท่ากับ 48 คูณ 10 นะครับ 480 ลูก บาศก์ ฟุตนะครับ ต่อไปเราต้องไปหาแกลลอนกันนะครับว่า เราจะใส่น้ำได้กี่แกลลอนนะครับ ได้กี่ แกลลอนใช่ ก็จากค่านะครับ 1 ลูกบาศก์ฟุตจะเท่ากับ 17.5 เท่ากับว่าเราต้องเอา 480 ไปคูณกับ 7.5 แกลลอนนะครับ ก็เท่ากับ 3,600 แกลลอนนะครับ เนี่ยนะครับ